สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพามาห่อฝรั่งเหมือนเดิม เห็นลูกมันไหม นี่ ดูลูกมันไว้ ว่าเรามีวิธีการห่อยังไง ดูไหมเนี่ยเห็นลูกมันไหม เก็บรายละเอียดห่อแล้วก็น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการเผาถ่าน ถุงที่เราให้พนักงานทำไว้ให้เราแล้ว ก็มาแบบนี้ติดก้านไปเลย มันจะได้ไม่ปลิวไปตามลม ไม่งั้นมันจะไปกับลมหมด กับพายุ ในร่องนี้ก็จะมีดาวเรืองนะคะเห็นไหม ต้นดาวเรือง จะพาห่อ ฝรั่ง ฉีดน้ำส้มควันไม้เข้าไปก่อนนี่ถุงเรา ห่อเข้าไป มัดไม่ต้องเล่นเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเราฉีดน้ำส้มควันไม้เข้าไปแล้ว มันจะป้องกันแมลงได้ เกือบ 100% กับมด มด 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 มดอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนานแล้ว มดขึ้น มดมันขึ้น หลังจากที่เราตัด มันจะเป็นแบบนี้นะคะดู เดี๋ยวจะพาไปดู แบบนี้นะ นี่ มันจะแตะออกมาแบบนี้นะคะเห็นไหมนี่ แตะออกมาแบบนี้ แตกเยอะแล้วนะคะช่วงเนี้ย เราใส่ปุ๋ยได้ลองทดลองแล้ว ถ้าเกิดมันดอกบานมันจะใส่ปุ๋ยไม่ได้มันจะดอกร่วงหมดเลย จะดอกร่วงหมด ทดลองหลายอย่างและหน้าฝนเนี่ยอาจจะยากสุด เนี่ยมันจะออกมาแบบนี้นะคะเห็นไหมเนี่ย นี่ ดอกมัน ใช้วิธีเด็ดยอดออกอย่างนี้นะคะ เด็ดยอดออก โอ้เราไม่ได้เอาเก้าอี้ออกมาด้วย ปกติจะมีเก้าอี้ปีนขึ้นไปตัดยอด ก็ต้องตัดยอดออกไง ตัดแต่งทรงพุ่มมัน ให้มันแบบยอดแบบเยอะๆดกๆ หน้าฝนนะมันจะไม่ค่อยเป็นโรค นี่เลย ไหลออก แล้วมันก็จะแตกออกมา แบบนี้นะคะดู นี่ไง เห็นไหมเอ่ย นี่ มันจะออกมาแบบนี้นะคะ มันจะออกมาเยอะกว่าเดิม ห่อไปห่อไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย ทั้งห่อทั้งตัดแต่ง ทั้งขายลูกมัน ลูกมันยังไม่เยอะ รอบต่อไปนี้แหละเยอะ เพราะว่าตั้งแต่น้ำท่วมแล้วตอนกิ่งก็เพิ่งจะได้ห่อ ตอนกิ่งขายตั้งแต่รอบที่ผ่านมา ตอนกิ่งขายไง โอ้ยหมดคันไฟกัดมือ กัด ก็ตัดออกนะคะ ตัดยอดออก ตัดไม่ได้มันจะไม่แตก อันนี้มันจะแตกยอดออกมาเยอะกว่าเดิม แป๊บเดียว เห็นไหมคะนี่ อันเนี้ยแบบเนี้ยจะใส่ปุ๋ยไม่ได้เลยเนี่ยลงแล้ว ถ้าเป็นดอกเนี้ยใส่ปุ๋ยไม่ได้เลยร่วงหมดเลย มันต้องใส่ตั้งแต่ยังดอกมันตุ่มๆอยู่ใส่ไปแล้วแต่ฝั่งนู้นไม่ใส่ จะให้มันได้ห่อลูกก่อนถึงจะใส่ เนี่ยตุ่มๆอย่างเงี้ยใส่ได้อันนี้ใส่ไปแล้ว ฝั่งนี้ใส่ไปแล้ว3 แถวนะใส่ถ้าต้นไหนมีดอกเยอะๆเราจะไม่ใส่ เพราะว่ามันจะสลัดหมดเลย สังเกตแล้วเวลามันดอกตุมๆเนี่ยมันจะไม่สลัดมันจะไปสลัดช่วงที่เป็นดอกแล้ว มันจะสลัดลูกหมดเลยถ้าเกิดใส่ปุ๋ยอะแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเนี่ยไม่ได้เลย ช่วงที่มันออกดอกอะออกดอกที่มันดอกบานๆแล้วอะ มันจะสลัด สังเกตเห็นหลายครั้งละ หน้าฝนเนี่ยจะทำยากมาก หน้าฝนเนี่ยทำยาก เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นดอกแบบเนี้ย มันจะสลัดฉีดฮอร์โมนไม่ได้เลย ถ้าเราจะฉีดก็ต้องฉีดตอนที่ดอกมันตุ่มๆอยู่ ฉีดฮอร์โมน ที่เขาบอกว่ามีโบรอน มีโบรอนแคลเซียมโบรอนอะไรเงี้ย ก็ต้องฉีดตอนที่ดอกมันตุ่มๆอยู่ ถ้าดอกบานอย่างนี้ไม่ฉีด ดอกร่วงหมด สังเกตไปหลายรอบแล้ว ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ ช่วงที่มันดอกบานเนี่ย มันจะร่วงหมด ต้องใส่ตอนที่มันตุ่มๆอยู่ ฉีดฮอร์โมนก็ตอนที่มันตุ่มๆดอกมันตุ่มๆอยู่ เราไม่ได้เก่งหรอกจะสังเกตเอา เข้าปีที่5กับปีนี้แล้วทำฝรั่งนะคะ ฝนตกเยอะไปก็ดอกร่วง เก็บรายละเอียด ยังไม่ดกเท่าไหร่ ห่อไปเรื่อยๆ เก็บต้นละลูกสองลูกสามลูกสี่ลูก แล้วก็ตัดยอดมัน ตัดยอด เพื่อที่ทำให้มันดกกว่าเดิม ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะไม่ดก มันจะไม่มีลูกเยอะ นี่นะคะ ดูได้ ดูนี่ อันนี้สองลูก แบบนี้ต้องตัดยอดออก ตัดยอดออก เพื่อที่จะให้ลูกมันดกกว่าเดิม ให้แตกยอดเยอะกว่าเดิม น้ำส้มควนไม้ กันเพลี้ยได้เกือบ 100% เกิดลูกไหนเราลืมมันก็จะขึ้นเต็ม ทำไปทำมาก็ลืมฉีดบางลูก ฉีดทั้งป่าก็ได้ แต่เราต้องห่อให้ทัน ไม่งั้นน้ำค้างมันก็จะมาล้างออกหมด ก็จะประมาณนี้เลย